สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูน้องเหมียวค่ะ น้องเหมียวได้เข้าบ้านค่ะวันนี้ดู พี่โก้เขาไปอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคน พอดีเขาหนาวค่ะ เขาเลยไม่ได้ออกมาหน้าบ้าน น้องเหมียวก็วิ่งเข้ามาบ้านสบายใจใหญ่เลยค่ะทุกคนดู เวลาพี่โก้ไม่อยู่หน้าบ้าน น้องเหมียวเขาก็จะเข้ามาได้ค่ะทุกคน พี่โก้ไม่ไล่เขาดู ดูดู มันก็มานั่งเล่นเป็นเพื่อนน้องๆเขานี่แหละค่ะ ช่วง5 โมงเย็นค่ะทุกคน หมาจะเยอะมากอยู่ด้านนอกอะไรเงี้ย ปกติน้องเขาก็วิ่งไปหลบโน่นหลบนี่อะค่ะ ทุกวัน เพราะว่าพี่โก้จะอยู่ด้านหน้า แต่วันนี้พี่โก้เขาอยู่หลังบ้านค่ะ เขาหนาวเขาเลยไปนอน น้องเหมียวก็ถือโอกาสเล่นเลยดู ดูค่ะ ดู หยอกกันเลย กินน้ำด้วยดู ดูทุกคน ดูชะเง้อเลย ปลอดภัยแล้วมั้งคงคิดอย่างเงี้ยเนาะ ปลอดภัยไหมเนาะดู ดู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 ดื้อเลย สบายใจเลยพี่โก้ไม่อยู่ ไปเข้าบ้าน พี่โก้อยู่หลังบ้านกับแม่เขาค่ะทุกคน ดูดู เดินกันสวนสนามเลยดูดูทุกคน ดู ดูหยอกกัน ช่วงตอน5 โมงเย็นนะคะทุกคน แบบพวกน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางถนนอยู่หน้าบ้านจะเยอะวิ่งเขาวิ่งไล่กันอะไรอย่างเงี้ยน้องเมียวก็น้องแมวน้องเหมียวน้องแมวติ น้องเหมียวเขาก็จะตกใจนะคะทุกคน ตกใจแล้วก็บางทีมีเด็กน้อยเขามาเล่นไอ้ฟุตบอลมาเล่นอะไรกันเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงดังเขาก็จะกลัว ปกติช่วง5 โมงนี่ฝนจะไม่ค่อยเจอเขาแล้วค่ะ นอกจากว่าป้อนอาหารเอาอาหารให้เขาเสร็จเขาก็จะไปหลบตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ย ดูดู ปล่อยให้น้องเขาเล่นเลยค่ะทุกคนดูเดินสวนสนามเลย ดูดูทุกคน บรรยากาศยามเย็นๆนะคะทุกคน หน้าบ้าน ส่องดูน้องหมาค่ะทุกคน ดูน้องหมา ดู <laughs> วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะทุกคน อากาศเริ่ม แบบปกติแล้ว อุณหภูมิปกติแล้วค่ะทุกคน ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่ตอนเย็นน่าจะหนาวนะคะ ต้นไม้ก็รดน้ำเมื่อเช้า โอเคหน่อย ต้นเฟิร์นก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ยังมีอยู่ปะปาย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ลืมชื่อเขา ไม้ประดับหน้าหนาวค่ะทุกคน จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็รดน้ำทุกเช้าอยู่นะคะ ช่วงนี้ แต่ปกติหน้าฝนน่ะ จะรด2 วันรดทีอะไรเงี้ยค่ะ ลิ้นมังกรนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกา ดอกเขาจะออกเยอะมาก เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะทุกคน ไม่มีละ <laughs> มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ออกดอกใหม่ค่ะทุกคน ดู สวยๆทุกคนดู ไอ้เขียวสวยเลย มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะตาย <laughs> ไม่ได้ถ่ายไม้ประดับนานมากค่ะ ตั้งแต่มีน้องแมว มัวจะยุ่งกับน้องแมวอยู่ โอ้ยพระอาทิตย์สวยไหมคะทุกคน พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยเลยค่ะทุกคน อากาศยามเย็นนะคะทุกคน หน้าบ้าน แต่ฝนไม่ออกไปละ ฝนเมื่อกี้ฝน มานั่งดูเล่นกับน้องเหมียว แต่ไม่รู้ไปไหนกันละเมื่อกี้ วิ่งกันละ ดูดูทุกคนดูวิ่งมาละดู หยอกกันเก่งนะเดี๋ยวนี้ พอได้เข้าบ้านกันอย่างเงี้ย วิ่งหยอกกัน มีอยู่2ตัวนี่นะคะ แต่พี่ใหญ่คือเขาไม่ค่อยยุ่งกับใครอะค่ะทุกคน เขาจะมาทานข้าว มากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็ไป บางทีเขาก็มาเล่นด้วยนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่เขาน่ารัก แต่น้องเล็กกับพี่รองนี่ก็คือจะอยู่นี่ตลอดเลยค่ะ พี่รองอาจจะมีแบบไม่ค่อยเห็นมั่ง ช่วงเที่ยงๆอะไรเงี้ย แต่น้องเล็กนี่ไม่ค่อยหายค่ะ จะอยู่ประจำเลย วิ่งออกไปแล้วมั้งคะข้างนอกหรือเปล่า <laughs> ดู อันนี้ฝนก็ถ่ายอัปเดต น้องๆให้ดูค่ะ ตอนเข้ามาในบ้าน ดีใจเลยค่ะได้เข้ามาในบ้าน น้องๆเขาก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ จริงๆผมก็อยากให้เขาอยู่ได้นะคะ ถ้าพี่โก้ไม่ไล่เขา แต่ก็เคยบอกพี่โก้แล้วนะคะ ว่าอย่าทำน้อง อย่าทำน้องอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็แบบไล่เลยค่ะ บางทีเขาก็อยู่เฉยๆ แล้วแต่อารมณ์เขาก็เลยแบบ เดี๋ยวน้องเหมียวเขาก็คงจะวิ่งหนีเองอะค่ะ ถ้าพี่โก้แบบไม่ยอมให้เขาเข้า โอเคนะคะทุกคน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ